ครับรายได้ทางที่สองนี่ก็จะส่งผลถึงรายได้ช่องทางที่สามโดยอัตโนมัติมาดูครับรายได้ช่องทางที่สามครับค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมรับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแผนวีสตองมาดูครับรายได้ช่องทางที่สามมาอย่างไงเป็นไงเรานะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับร่วมหุ้นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นตำแหน่งบรอนซ์ร่วมหุ้นครบ หนึ่งพัน พี วี แบบนี้นะฮะ พี วี ก็คือ point value คะแนนนั่นแหละครับเราก็ส่งต่อความประทับใจ เพราะแผนการตลาดของบริษัท Big Sun Alpha Line เป็นแผน binary นะมีทีมงานซ้ายกับขวามาดูครับเริ่มจากตัวเราเราไปส่งต่อความประทับใจครับเราไปแนะนำคนที่หนึ่งของเราเข้ามาก็คือคุณ A คุณ A ก็รับผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับรูปร่างนะครับอาจจะทานผลิตภัณฑ์รับผลิตภัณฑ์คาดี้แบบนี้หรือเป็นเป็นชาเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท Big Sun Alfaline ก็คือผมบอกได้เลยว่ายอดนะครับเป็นแบบพรีเมียมที่ร่วมหุ้นครบ หนึ่งพัน พี วี แบบนี้นะครับแนะนำเสร็จปุ๊บบริษัทเกิดยอดขายบริษัทก็โอนลิขสิทธิ์ค่าแนะนำให้กับท่านสองร้อยบาทท่านก็ไปแนะนำอีก คนหนึ่งครับอาจจะคนละหมู่บ้านก็ได้หรือคนละจังหวัดก็ได้ปรากฏว่าเป็นคุณบี คุณบีเวลาเราไปคุยคุณบีรับโอกาส คุณบีรับผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพทำเหมือนกันกับเราครับ ร่วมหุ้นครบ หนึ่งพัน คะแนนนะครับบริษัทก็จะโอนลิขสิทธิ์ค่าแนะนำอีกสองร้อยบาทให้กับเราครับค่าแนะนำคุณ A กับคุณ B รวมๆกันแล้วรับอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนี่เป็นลิขสิทธิ์ค่าแนะนำนะค่าแนะนำตรงนี้ยังเป็นรายได้ของช่องทางที่สองอยู่ทางที่สามก็บอกว่าเป็นค่าบริหารทีมแผนวิสตองสังเกตว่าด้านซ้ายและด้านขวาตอนนี้เนี่ย หนึ่งพัน ซ้าย หนึ่งพัน ขวาคะแนนเนี่ยเท่ากัน มีคะแนนเยอะไม่คือคำว่าทีมอ่อนก็คือคะแนนน้อย ทีมแข็งก็คือคะแนนเยอะแต่ตอนนี้ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพัน นี่คือเท่ากัน สมมติเลยว่าทีมฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นทีมแข็งฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นทีมอ่อนแสดงว่าสมมติทีม A ทีม A นี่คือเป็นทีมอ่อนนะครับก็จะเอา หนึ่งพัน พี วี ไปคูณกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ สามร้อย เอาทีม B ไปคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สองร้อย รวมๆกันก็คือ สามร้อย บวก สองร้อย ก็เท่ากับ ห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้ก็จะ balance นะครับ balance ตรงนี้ปึ๊บนะครับซ้าย หนึ่งพัน ขวา หนึ่งพัน แบบนี้ balance ได้อีก ห้าร้อย บาทแบบนี้ เราแนะนำคนสองคนนะครับ A กับ B เนี่ยทำเหมือนกันกับเราเรารับเงินเข้าบัญชีอยู่ที่ เก้า ร้อย บาท บอกบอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อยๆแบบนี้แผนการตลาดแบบนี้เราลงมาช่วย A กับ B ให้เขามีรายได้เหมือนกันเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายครับความสำเร็จของทีมนะครับคือความสำเร็จของเราใครเจอเราเขาโชคดีใครเจอเราเขาต้องรวยเราก็เลยมาช่วยคุณ A คุณ A อาจจะนัดผู้มุ่งหวังไว้เกิดจากการที่เราลงไปพื้นที่ไปทำ House Meeting อาจจะเป็นการน็อกดาวน์ก็ได้ A ไปแนะนำ เอ หนึ่ง เข้ามา แล้วก็ไปแนะนำคุณ เอ สอง เข้ามาแบบนี้ เอ หนึ่ง ร่วมหุ้นครบ หนึ่งพัน พี วี เอ สอง ร่วมหุ้นครบ หนึ่งพัน พี วี แบบนี้ถ้าเกิดนะ A แนะนำสองท่านทำเหมือนกันกับเรา เขาก็รับเก้าร้อยเหมือนกันครับเราก็มาช่วยคุณ B ให้เขามี บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง ครับคนละ หนึ่งพัน คะแนนแบบนี้คุณ B ถ้ามีซ้ายมีขวา ครบ หนึ่งพัน คะแนนแบบนี้เกิดจากการที่เขาแนะนำตรงนะครับเขาก็รับเก้าร้อยบาทสังเกตง่ายๆครับเท่าที่ท่านฟังมาแผนการตลาดของบริษัท Big Sun Alpha นี่คือเป็นแผนการตลาดที่ยุติธรรมในเมื่อ A รับเก้าร้อย B รับเก้าร้อยนั่นก็คือรายได้ของเขา แต่ทีนี้เรามาดูรายได้ของเราว่าเราได้อะไรกับการสายงานที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่ามีคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่นะครับในชั้นที่สองในระบบแผนการตลาดนะครับเพราะชั้นแรกท่านดูตรงนี้ครับ ชั้นแรกนี่คือชั้นลูกตรงสองร้อยบาทนะครับคือชั้นนี้คือ A และ B ชั้นที่สองในระบบแผนการตลาดเรียกว่าชั้นหลานครับ ชั้นหลานนี่ครับเกิดขึ้นใหม่กี่ท่านครับท่านมาดูครับตอนนี้ ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่คะแนนเกิดขึ้นใหม่หรือว่าสมาชิกเกิดขึ้นใหม่ใต้องค์ของท่านแบบนี้เขาก็จะมาคำนวณครับชั้นที่สองคือชั้นหลานครับกี่ท่านเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ท่านท่านละสองร้อยบาทก็เป็นเงินอยู่ที่ แปดร้อยบาทครับนี่คือเกิดจากลิขสิทธิ์ชั้นหลานครับสี่ท่านท่านละสองร้อยก็เป็นเงินแปดร้อยบาทด้านซ้ายครับคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือคะแนน เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เอ หนึ่ง หนึ่งพัน คะแนน เอ สอง หนึ่งพัน คะแนนถ้าเปลี่ยนง่ายๆก็คือสองรหัส สองพัน คะแนนก็คือสองรหัสครับฝั่ง B เกิดขึ้นใหม่ก็คือ บี หนึ่ง กับ บี สอง รวมๆกันแล้วก็เกิดขึ้นสองรหัสเหมือนกัน ถ้า balance ก็คือ balance ได้สองครั้ง balance หนึ่งครั้งห้าร้อย balance สองครั้งแบบนี้ได้อีกห้าร้อยรวมๆรับอีก หนึ่งพัน บาทครับ ชั้นที่สองนี้รวมรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับเราลงไปช่วยทีมงานช่วยองค์กรให้เขามีรายได้ตัวเราก็ยังมีรายได้ เขาเรียกว่า win to win ครับคือได้ทั้งหมดครับเขาก็ได้เราก็ได้ในเมื่อ A มีรายได้ B มีรายได้เราก็ลงมาช่วยกันครับเรามาคุยกับคุณ A นะครับหน้าที่คือทำยังไงให้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง มีรายได้ เอ หนึ่ง เขาก็ไปแนะนำยกตัวอย่างนะครับเป็นคุณ เอ สาม กับ เอ สี่ เข้ามาแบบนี้คนละ หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็ เอ สอง ก็ไปแนะนำ เอ ห้า หนึ่งพัน คะแนน เอ หก หนึ่งพัน คะแนนแบบนี้ เอ หนึ่ง ถ้าแนะนำซ้ายขวามาแบบนี้เขาก็รับ เก้าร้อย บาท เอ สอง ก็รับ เก้าร้อย บาทในเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเรารับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทคุณ A เนี่ยครับเขาก็มารับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเหมือนกันกับเรา คือมาก่อนมาหลังยุติธรรมครับคือเราเคยได้แบบไหนคนที่เดินตามหลังก็ได้เชกเช่นเดียวกันกับเราเหมือนกันนะครับเราก็ลงมาช่วยคุณ B มาคุยกับคุณ B ครับมาช่วยข้างล่างอย่าง บี หนึ่ง บี สอง แบบนี้ลงมาช่วยให้เขามีรายได้เขาก็ไปแนะนำเหมือนกันครับเป็น บี สาม กับ บี สี่ เข้ามาครับคนละ หนึ่งพัน คะแนนแบบนี้ บี สอง ก็ไปแนะนำ บี ห้า กับ บี หก เข้ามาแบบนี้ร่วมหุ้นคนละ หนึ่งพัน คะแนนครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับ บี หนึ่ง ก็รับ เก้าร้อย บี สอง รับ เก้าร้อย ครับและ B ก็มารับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันกับคุณ A ทีนี้นะครับในเมื่อองค์กรเกิดรายได้นะครับอย่าลืมนะครับธุรกิจเครือข่ายยิ่งถ้าเราสร้างรายได้นะฮะใต้องค์กรนะครับองค์กรก็เกิดความตื่นตัวนะถ้าเขามีรายได้เขายิ่งจะเกิดโมเมนตัมหรือก็แรงเหวี่ยงนะครับเยอะขึ้นทีนี้มาดูรายได้ของเราเนี่ยชั้นนี้ครับเขาเรียกว่าชั้นเหลนครับรหัสละหนึ่งร้อยบาทรหัสที่เกิดขึ้นใหม่ครับชั้นชั้นเหลนครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับฝั่งซ้ายสี่ท่านฝั่งขวานะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่รวมแล้วนะครับแปดท่านก็เป็นเงินอยู่ที่แปดร้อยบาทครับในเมื่อเราคำนวณลิขสิทธิ์ค่านะแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาคำนวณในเรื่องของคะแนน พี วี ที่เกิดขึ้นใหม่ ด้านซ้ายเกิดขึ้นใหม่ครับเห็นไหมครับ เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เนี่ย ท่านละ หนึ่งพัน พี วี รวมแล้วก็คือ สี่พัน พี วี หรือ สี่พัน คะแนนด้านขวาก็คือ บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก ก็เกิดขึ้น สี่พัน คะแนน สี่รหัสนะเขาก็จะ balance จ่ายยังไงครับก็แบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสี่คู่ครับ balance แบบนี้นะครับ big strong แบบนี้ครับคู่ละห้าร้อยครับรวมๆแล้วก็รับอยู่ที่ สองพัน บาทครับก็คือห้า สี่ ยี่สิบรวมรับชั้นนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทครับที่จะรับในชั้นที่สามระบบนี้เป็นระบบคานผ่อนแรง เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือถ้าเรายิ่งแบบช่วยทีมงานให้ประสบความสำเร็จยิ่งสินค้าของเราเป็นสินค้านวัตกรรมองค์รวมนะครับกินดีแล้วบอกต่อเห็นไหมครับบริษัทไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อนะครับกินปากต่อปากกินดีแล้วบอกต่อไปเรื่อยๆบอกพี่บอกญาติบอกน้องบอกเพื่อนนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับในระบบเนี่ยช่วยเหลือกันเป็นทีมยิ่งพฤติกรรมของแผนครับเราแบบ placement นะครับหรือการ power league นะช่วยกันแบบนี้ให้ทุกคนมีรายได้เห็นไหมครับทุกคนก็อยู่ได้ในตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งบอลเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดวันนี้ฝั่งนี้ overall หรือว่ายอดนะ volume ทีมซื้อทั้งองค์กรนะฝั่งซ้ายนะครับรวมทั้งหมดจะกี่คนก็แล้วแต่นะวันนี้ถ้าเกิดมีคนสักสิบห้าคน เกิดอ่ะผมยกเป็นผลิตภัณฑ์ พี เจ Herb ผมยกตัวอย่างนะครับก็เกิดสิบห้าคนร่วมหุ้นคนละห้าขวดนะครับก็จะเกิดยอดอยู่ที่เจ็ดสิบห้าขวดครับหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่รวมๆแล้วสิบห้ารหัสหรือเป็นคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนหรือ พี วี แบบนี้และอีกฝั่งนี้เหมือนกันครับจะกี่คนก็แล้วแต่นะครับฝั่งนี้ก็คือรวมๆแล้วนะครับอาจจะถ้าเป็น พี เจ ก็เจ็ดสิบห้าขวดเหมือนกันแบบนี้ครับและคะแนนรวมมาฝั่งนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี บริษัทเขาก็จะ balance จ่ายเขาก็จะมาคำนวณให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี ซ้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี ขวา ก็คือสิบห้ารหัสซ้ายสิบห้ารหัสขวาก็คูณกับห้าร้อยเข้าไปนั่นก็คือเป็นที่มาของวันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับถ้ามาทุกวันบริษัทก็คำนวณโบนัสให้ท่านทุกวันนะครับถ้ามาทั้งเดือนเลยนะครับก็คูณสามสิบเข้าไปครับนี่ก็คือที่มาของเดือนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ การสร้างรายได้ง่ายๆครับ ที่บริษัท Big Sun Alfaline เกิดจากการที่กินดีแล้วบอกต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวองค์กรก็โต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 ไปเรื่อยๆทีนี้เรามาดูในตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดผมบอกอย่างนี้แล้วกันเป็นตำแหน่งที่สามารถเป็นคานผ่อนแรงและสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะแล้วตัดสินใจครั้งเดียวครับทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจกับบริษัท Big Sun Alfaline นะครับท่านต้องเลือกตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับนั่นก็คือตำแหน่ง Diamond นะครับตำแหน่งนี้ก็คืออยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนเราก็จะมีเงินคืนอัตโนมัติอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทท่านตัดสินใจลงตำแหน่งนี้หน้าที่ของเราก็คือขยายสาขาครับปรากฏว่าเราไปแนะนำคุณ A เข้ามาคุณ A ครับร่วมหุ้นเป็นตำแหน่ง Diamond ครับแน่นอนเขาก็มีเงินคืนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็ที่สำคัญสินค้าเขาก็ได้รับไปถ้าเป็นดี้ก็อยู่ที่ สามสิบห้ากล่องเราก็จะได้ลิขสิทธิ์ค่าแนะนำตรงนี้นะครับสองร้อยบาทเราก็ไปแนะนำอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นคุณ B ครับ B ก็ร่วมหุ้นในตำแหน่ง Diamond เราก็จะได้ลิขสิทธิ์ค่าแนะนำอีกสองร้อยรวมๆรับครับในเรื่องของลิขสิทธิ์ค่าแนะนำก็คือสองร้อยซ้ายสองร้อยขวาก็คือสี่ร้อยบาทแต่ตำแหน่งนี้ครับมาดูในเรื่องของการ balance ทีมค่าการตลาดทางที่สามเนี่ยตำแหน่งนี้คือ เจ็ดพัน พี วี เจ็ดพัน พี วี ซ้ายฝั่งนี้ก็คือ เจ็ดพัน พี วี ขวาสรุปแล้วก็คือเจ็ดรหัสซ้ายเจ็ดรหัสขวานะก็คือเอาเจ็ดรหัสเอาเจ็ดคูณกับห้าร้อย balance ก็คือครั้งละห้าร้อยบาทเจ็ดคูณกับห้าร้อยเป็น สามพันห้าร้อย ครับรวมๆรับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทครับนี่คือรวมลิขสิทธิ์ค่าแนะนำไปด้วยทีนี้หน้าที่ของเราลงมาช่วยทีมครับเรามาช่วยคุณ A เขาไปแนะนำ เอ หนึ่ง เข้ามากับ เอ สอง เข้ามา คนนี้ก็ลงตำแหน่ง Diamond คนนี้ก็ลงตำแหน่ง Diamond ครับเขาก็รับเหมือนกันครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับในเมื่อ A ไปแนะนำ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เข้ามาเขาก็รับ สามพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันกับเรา เห็นไหมผมเน้นย้ำในเรื่องของแผนการตลาดที่ยุติธรรมมาก่อนมาหลังได้เหมือนกันครับต่อไปเราก็ลงมาช่วยครับคุณ B ครับให้เขามีรายได้เหมือนกันเขาก็ไปแนะนำ บี หนึ่ง กับ บี สอง เข้ามาเป็นตำแหน่ง Diamond คุณ B ในเมื่อเขามีซ้ายมีขวาแนะนำ บี หนึ่ง และ บี สอง เป็นตำแหน่ง Diamond เขาก็รับ สามพันเก้าร้อย เหมือนกันในเมื่อ A รายได้ A เรียบร้อยรายได้ B เรียบร้อยเราก็จะมาดูรายได้ของเราว่าเราได้อะไรมีคะแนนเกิดขึ้นมาสี่ท่านนี้เราก็มาดูครับแผนการตลาดชั้นที่สองก็คือชั้นหลังครับให้ท่านละสองร้อยบาท เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ บี หนึ่ง กับ บี สอง สี่ท่านท่านละสองร้อยก็เป็นเงินแปด แปดร้อยบาทครับนี่คือลิขสิทธิ์ค่าแนะนำชั้นหลังครับการ balance ครับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง รวมกันแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนนนะครับหรือสิบสี่รหัส ฝั่งนี้ก็คือ บี หนึ่ง กับ บี สอง ก็รวมกันได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนนหรือสิบสี่รหัส บริษัทก็จะ balance จ่ายครับ balance จ่ายแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เอ หนึ่ง รวมกันสิบสี่รหัสสายก็คือเอาสิบสี่ไปคูณกับห้าร้อยครับได้นะครับเท่ากับ เจ็ดพัน บาทครับแล้วรวมกับแปดร้อยข้างต้นก็คือเป็น เจ็ดพันแปดร้อย บาทแบบนี้ครับชั้นที่สองแบบนี้นะเขาก็จะ balance แบบนี้ก็จะรับอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะทีนี้หน้าที่ของเราก็ลงมาช่วยครับใต้นะใต้ under ครับให้เขามีรายได้นะครับอย่างคุณ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง แบบนี้ให้เขามีซ้ายมีขวาเหมือนกัน เป็นธุรกิจที่ส่งต่อครับ เหมือนถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถที่จะสร้าง mindset ครับระบบส่งต่อแบบถ้าคิดใหญ่ครับลงทุนครั้งเดียว เราก็ร่วมหุ้นแบบตำแหน่งใหญ่ไปเลยแบบนี้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็มีองค์กรใต้ล่างครับใต้ under ของเขานะครับก็คิดการใหญ่เหมือนกันเพราะเพราะว่าธุรกิจนี้สังเกตง่ายๆถ้าเราเป็นตำแหน่งไหนนะครับใต้องค์กรก็จะเลือกตำแหน่งนั้นถ้าเช่นนั้นถ้าท่านอยากมีองค์กรที่มีคนคิดใหญ่ท่านก็ต้องเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ข้างล่างนะครับเห็นไหมทุกคนเลยครับอาจจะเป็น A สาม A สี่ A ห้า A หก ทุกคนก็เป็นตำแหน่ง diamond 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 แบบนี้ A นะครับในเมื่อซ้ายขวาเป็น diamond นะเขาก็รับ สามพันเก้าร้อย เอ สอง มีซ้ายมีขวาเป็น diamond เขาก็รับ สามพันเก้าร้อย ในเมื่อก่อนหน้านี้เรารับ เจ็ดพันแปดร้อย ครับ A ครับ เขาก็รับ เจ็ดพันแปดร้อย เหมือนกันกับเราครับต่อไปครับเราก็มาช่วย B ว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้ บี หนึ่ง กับ บี สอง เขามีรายได้เขาก็ไปแนะนำอีกครับ บี หนึ่ง ก็ไปแนะนำ บี สาม กับ บี สี่ เข้ามาคนนี้ก็เป็น diamond คนนี้ก็เป็น diamond บี หนึ่ง ก็รับ สามพันเก้าร้อย ไม่พอครับลงมาช่วย บี สอง ครับขยายองค์กรก็เป็น บี ห้า กับ บี หก เป็นตำแหน่ง diamond ทั้งหมดเลย บี สอง ก็รับรายได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทก่อนหน้านี้นะครับเรารับเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันแปดร้อย A รับ เจ็ดพันแปดร้อย B ก็รับ เจ็ดพันแปดร้อย เช่นเดียวกันครับชั้นที่สามนะในระบบแผนการตลาดเรียกว่าชั้นเหลนครับ หนึ่งร้อยบาท ต่อรหัสมีกี่ท่านครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับลิขสิทธิ์ค่าแนะนำชั้นเหรียญก็คือแปดร้อยบาทครับเรามาดูคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่ครับตำแหน่ง diamond ก็คือ เจ็ดพัน คะแนนครับเกิดขึ้นใหม่สี่ท่าน เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดก็เป็นคะแนนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน พี วี ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับเกิดขึ้น สองหมื่นแปดพัน พี วี สองหมื่นแปดพัน พี วี ก็คือยี่สิบแปดล้าน ก็เอายี่สิบแปดไปคูณกับห้าร้อยนะครับ balance ได้ยี่สิบแปดครั้งก็จะเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับถ้ารวมลิขสิทธิ์ค่าแนะนำเข้าไปก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับรายได้จากที่ท่านได้แรกๆก็ สามพันเก้าร้อย ก็มา เจ็ดพันแปดร้อย ชั้นที่สามท่านได้อีก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเพียงแค่ท่านขยายองค์กรขนาดแค่สามชั้นนะครับรายได้ท่านก็เยอะขึ้นมากเลยบางคนที่แนะนำเก่งๆไม่ถึงเดือนรับรายได้ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เป็นแสนก็มีเพราะว่าอุตสาหกรรมเครือข่ายครับใช้ความเก่งของแต่ละคนมารวมกันนะครับเป็นทีมนะครับถ้านะวันนี้ถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดวันนี้เราขยายองค์กรไปเรื่อย จะหนึ่งปีสองปีแล้วแต่นะครับฝั่งนี้ก็ขยายองค์กรไปเรื่อยจะมีกี่คนก็แล้วแต่ถ้าวันนี้เกิดว่าฝั่งนี้ผมบอกว่า overall หรือว่า volume team ฝั่งนี้เกิดมียอดซื้อผลิตภัณฑ์คาริ สามร้อยกล่องกล่องละสองร้อยคะแนนก็อยู่ที่ หกหมื่น พี วี ซ้ายฝั่งนี้ก็คือสามร้อยกล่องเช่นกันครับอยู่ที่ หกหมื่น พี วี ขวาแบบนี้คือซ้ายถ้าเป็นรหัสก็คือหกสิบรหัสซ้ายหกสิบรหัสขวาก็ balance ได้ สามหมื่น บาทครับ วันเดียวรับรายได้ วันละ สามหมื่น นะครับ นี่คือเต็มแม็กซิมัมในตำแหน่ง Diamond แต่ถ้ามาทุกวันครับ บริษัทก็คูณ สามสิบ วันเข้าไป นี่ก็คือที่มาของเดือนละ เก้าแสน บาทครับ ยังไม่รวมรับรายได้แผน B อีกนะ ถ้ารวมรับรายได้แผน B ก็คือหลากหลายล้านบาท อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาฟังนะครับ ในเรื่องของแผนการตลาดของบริษัท Big Sun Alfaline อยากให้ท่านตัดสินใจเรามาร่วมมือกันนะแล้วทำความฝันที่ท่านอยากได้ให้เป็นจริงครับ พบกันวันละสามหมื่นทุกท่านครับ